สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับ วันนี้มาดูนะครับเป็น ข้อมูลนะครับสูตร การคำนวณนะครับ วิ่งบนปักหลักหน่วยนะครับวันนี้ก็นำนะครับเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับสี่สูตรรวดกันเลยนะครับ เป็นสูตรวิ่งบนปักหลักหน่วยนะครับแบบสองตัวนะครับสถิติอยู่ที่ สิบสองงวดนะครับ สิบสองงวดหนึ่งสูตรและก็ สิบงวดนะครับจำนวนสามสูตรวันนี้นะครับนำมา ให้กับเพื่อนๆพิจารณากันนะครับข้อมูลและก็แนวทางนะครับเป็น เพียงแค่นะครับการคาดคะเนนะครับคาดเดาความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ดังนั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณนะในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิ่งบนปักหลักหน่วยนะครับ นะ สูตรที่เดินยาวที่สุดนั้นเป็นสูตรที่สี่นะครับสถิตินั้นอยู่ที่สิบสองงวดนะครับสูตรที่สี่นั้นจะเดินก่อนเขานะครับนะดังนั้น งวดแรกนะครับวิ่งได้เจ็ดกับแปดนะครับสองตัวบนออกเก้า เจ็ดนะครับเข้าเจ็ดหลักหน่วยบนนะครับงวดต่อมานะครับ ได้วิ่งห้ากับหก สองตัวบนออกศูนย์ ห้านะครับเข้าที่ห้าหลักหน่วยบนนะครับอ่าเป็นงวดที่สอง ทีนี้งวดที่สามนะครับสูตรที่หนึ่งนะได้เจ็ด หนึ่งนะครับสูตรที่สอง ศูนย์ เจ็ด สูตรที่สาม สอง เจ็ด สูตรที่สี่ หก เจ็ดนะครับ รางวัลเลขท้ายนะครับ สองตัวบนออกหก เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเจ็ดสูตรที่สองเข้าเจ็ดสูตรที่สามเข้าเจ็ดสูตรที่สี่เข้าเจ็ดนะครับสูตรที่สี่เข้าทั้งสิบและก็หน่วยนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูงวดที่สี่นะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่ แปดนะครับสูตรที่สอง แปด ห้าสูตรที่สาม สาม แปดสูตรที่สี่ แปด เก้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่ง แปดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าแปดสูตรที่สอง แปดสูตรที่สาม แปดสูตรที่สี่ แปดนะครับหลักหน่วยเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้านะครับสูตรที่หนึ่ง เก้า สามสูตรที่สอง เก้า หก สูตรที่สาม เก้า สี่สูตรที่สี่ เก้า ศูนย์นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวบนนะครับออกหนึ่ง เก้าสูตรที่หนึ่ง เก้านะครับสูตรที่สองเข้าเก้าสูตรที่สามเข้าเก้าสูตรที่สี่เข้าเก้านะครับ ต่อมางวดที่หก สูตรที่หนึ่ง สอง หกสูตรที่สอง ห้า สองสูตรที่สาม เจ็ด สอง สูตรที่สี่ หนึ่ง สองนะครับรางวัลเลขท้าย <coughs> โทษทีนะครับ สองตัวบนนะครับสี่ สองนะ หลักหน่วยบนเลขสองสูตรที่หนึ่งเข้าสองสูตรที่สองเข้าสองสูตรที่สามเข้าสองสูตรที่สี่เข้าสองที่หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่หก ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่ง แปด สองสูตรที่สอง สอง เก้าสูตรที่สาม สอง เจ็ดสูตรที่สี่ สอง สามรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวบนหนึ่ง สองนะครับหลักหน่วยบนเลขสองสูตรที่หนึ่งเข้าสองสูตรที่สองเข้าสองสูตรที่สามเข้าสองสูตรที่สี่เข้าสอง ต่อมาเป็นงวดที่แปดนะครับสูตรที่หนึ่ง สอง หก สูตรที่สอง หก สาม สูตรที่สาม หนึ่ง หกสูตรที่สี่ ห้า หก รางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวบนออกเก้า หกนะครับหลักหน่วยบนเป็นเลขหกสูตรที่หนึ่งเข้าหกสูตรที่สองเข้าหกสูตรที่สามเข้าหก สูตรที่สี่เข้าหกนะครับหลักหน่วยบนนะครับแปดงวด ต่อมางวดที่เก้านะครับสูตรที่หนึ่ง สาม เจ็ดสูตรที่สอง เจ็ด สี่สูตรที่สาม สอง เจ็ดสูตรที่สี่ เจ็ด แปด รางวัลเลขท้ายสองตัวบนนะครับศูนย์ เจ็ด หลักหน่วยบนเลขเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าเจ็ดสูตรที่สองเข้าเจ็ดสูตรที่สามเข้าเจ็ดสูตรที่สี่เข้าเจ็ดนะครับ ต่อมางวดที่สิบ สูตรที่หนึ่ง สาม เจ็ดสูตรที่สอง ศูนย์ เจ็ดสูตรที่สาม สอง เจ็ดสูตรที่สี่ เจ็ด แปด รางวัลเลขท้ายสองตัวบนหนึ่ง เจ็ดนะครับหลักหน่วยบนเป็นเลขเจ็ดสูตรที่หนึ่งเข้าเจ็ดสูตรที่สอง เจ็ดสูตรที่สามเข้าเจ็ดสูตรที่สี่เข้าเจ็ดเป็นงวดที่สิบนะครับ งวดที่สิบเอ็ด สูตรที่หนึ่ง ห้า เก้าสูตรที่สอง แปด ห้าสูตรที่สาม ห้า ศูนย์ สูตรที่สี่ สี่ ห้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวบนศูนย์ ห้าสูตรที่หนึ่งเข้าห้าสูตรที่สองเข้าห้า สูตรที่สามเข้าห้าสูตรที่สี่เข้าห้านะครับสูตรที่สามเข้าหลักสิบด้วยนะครับ ศูนย์ ห้าเป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่สิบสองนะครับสำหรับสูตรที่เดินยาวที่สุดนะครับสูตรที่สี่นะ สูตรแรกศูนย์ สี่นะครับสูตรที่สอง เจ็ด สี่สูตรที่สาม เก้า สี่สูตรที่สี่ สี่ ห้า รางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวบนเก้า สี่สูตรที่หนึ่งเข้าสี่สูตรที่สองเข้าสี่สูตรที่สามเข้าสี่ สูตรที่สี่เข้าสี่นะครับที่หลักหน่วยบนสิบสองงวดรวดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู สูตรและก็การคำนวณกันนะครับอ่ะมาดูนะครับสูตรแรกนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักการคำนวณดังนี้นะครับหลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบ เลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับสามบวกกันสองครั้งได้หก สี่บวกกันสองครั้งได้แปด หกบวกกันสองครั้งได้สิบสอง ผลบวกจะได้ดังนี้นะครับหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้สามสิบเก้า สามสิบเก้า บวกสองได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ จากนั้นหนึ่งบวกสี่คงที่ ได้ห้า สูตรแรกนะครับ อ่ะสูตรแรก วิ่งปักหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่ง ห้า โอ้ ชนนะครับ หน่วยล่างเด่นห้าหนึ่งตรงๆเลยนะครับนะเต็มๆเลยนะหนึ่งห้านะครับสูตรแรกนะครับนะอ่ะ ทีนี้มาดูนะครับสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้ หลักหมื่นสามครั้งหลักร้อยบนสามครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ สามบวกกันสามครั้งได้เก้า ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้า สี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะครับ สูตรที่สองได้ผลบวกเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ แปดบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบห้านะครับสูตรที่สองได้ วิ่ง แปด ห้า สองสูตรชนนะครับที่เลขห้านะครับอ่ะทีนี้มาดู สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามใช้หลักในการคำนวณนะครับใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งจากนั้นบวกด้วยสี่คงที่นะครับ สี่บวกกันสองครั้งได้แปด หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองนะครับ ผลบวกสูตรที่สามนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ ได้สี่นะครับอ่ะสูตรนี้ไม่ชนนะครับนะ ไม่ชนแต่มาชนสูตรนะครับเลขเด่นนะสาม ห้านะครับสาม ห้าแล้วก็สี่ ห้านะครับสาม สี่นะครับนะอ่ะ อ่าห้าชนเด่นสองสูตรสาม สี่ชนเด่นนะครับนะ สูตรที่สามนะครับวิ่ง สามกับสี่นะครับทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่สี่นะชี้ชัดฟันธงกันนะครับ สูตรสุดท้ายใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ สองบวกกันสามครั้งได้หก เก้าบวกกันสามครั้งได้สิบแปด ผลบวกสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกแปด ได้สิบสาม สิบสามบวกหก ได้สิบเก้า โทษทีนะครับนะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะอ่ะดังนั้นผลบวกนะครับ ผิดไปนะครับนะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะโทษทีบวกใหม่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปดนะครับ ถูกไหม สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปดนะครับ อ่ะถูกต้องนะครับแปดบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสามนะครับสูตรสุดท้ายได้แปดกับสามนะครับ อ่ะ ทั้ง สี่สูตรนะครับนะอ่ะมา ฟันธงหลักหน่วยล่างกันนะครับนะสี่สูตรเลยนะครับนะมี หนึ่ง ห้านะครับ แปด ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า สาม สี่ แล้วก็แปด สามนะครับอ่ะ ฟันสูตรนี้เลยนะครับนะหนึ่ง ห้านะ หนึ่ง ห้านะครับเป็นหลักหน่วยบนเด่นนะครับนะห้าชนกันสองสูตรนะครับแปดก็ชนสองสูตรสามชนสองสูตรนะครับนะหนึ่งไม่ชนนะครับนะอ่ะหนึ่งไม่ชนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ห้านะครับชน สองสูตรนะครับแปดชนสองสูตร สามชน สองสูตรนะครับสี่กับหนึ่งไม่ชนนะครับหนึ่งกับสี่อ่ะ ฟันเลยนะครับนะหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับห้าแปดสามนะครับ ตัวรองเป็นหนึ่งสี่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสรุปเลยนะครับนะ หลักหน่วยบนเด่นห้าแปดสามนะครับตัวรองเป็นหนึ่งกับสี่นะครับทีนี้รอข้อมูลนะครับหลักสิบบนเพื่อที่จะประกบนะครับข้อมูลสองตัวล่างกันเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอ่ะวันนี้นะครับก็จบข้อมูลนะครับกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่จะนำข้อมูลไปนะครับคิดแล้วก็คำนวณวิเคราะห์พิจารณานะครับก็บวกให้ตรงหลักในการคำนวณนะครับ ข้อมูลและก็แนวทางเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาผลเท่านั้นนะครับดังนั้นควรที่จะใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆสมาชิกในการรับชมและก็เลือกตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ